ลงจอบของมาให้อยู่
ไข่บ่
ไข่คือแห้ง
อยู่ผลงานเขาเจ้าพี่น้อง
แต่เข้ามาแล้วมีเลยแล้ว
อันนั้นงานแจกก็จะมาแพร่อยู่พี่น้องแห่งบ่ได้อยู่กินนำข้าวเจ้าเนาะไปโมบุญแล้วก็มาจ้ะ แต่ว่า <laughs> แต่แดงพี่น้อง
ไปโมบุญแล้วเข้าไข่แล้วว่าเอาท่านี่ก็เต้นมากบ่อยากว่าบ่แล้วจักสิไปเอาดอก สวัสดีจ้ามื้อนี้บ่ได้ไปไสจ้าฝนตกแล้วก็ไปงานแจกจ้าแต่ว่าฝนตกห้ามแล้วอยู่บ่ได้พาเต้นกับหัวแล้วเต้นมาอยู่เฮือนเจ้าของเจ๊น้อยจักสิไปไหม
สวัสดีจ้า เออ กาพันยองมาให้พี่น้อง
แล้วบัดนี้เขาก็นำย่อเข้ามาฮอดเฮือนจ้า
เขายกข่าวมาฮอดเฮือนพี่น้องเออสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกันเด้อพี่น้องยังบ่ทันได้กินข้าวจ้ามื้อเช้าก็ลงไปตัดข้าวแล้วก็ได้ซองให้แล้วก็ฝนตกแล้วก็ฮื้อก็บ่แล้วเออ
ทางโรงเรียนก็จังยาพอมันไปไทย มาเฮ็ดหยังมาแจกลูกซอกลูกซีนลูกลูก
โรงเรียนจ้ะ อยู่ในโรงเรียนนี้
งอก เรียนนี่แหละ
กินข้าวเด้อพี่น้องข้าวเจ้ายกมาให้ ฮอดเฮือนจากตรงกันข้ามกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย เออบ่ทันว่าสิได้ไปไปแล้วเขาก็ยกมาก่อน เนาะไปซีก็ว่าสิลงมาพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้น่ะฝนตก คาดการณ์ว่ามื้อวานนี่ว่าจะไปขุดกบ ใจ ให้มันขึ้นมานี่มันสิตายไป
อยู่เจ้า
อืม
อยู่เจ้า อยู่ได้เจ้า
กำลังสิขึ้นเนาะ
เงินมาพี่มากินซีนพี่ไปเอามาแล้วนี่เต็มอยู่ในกระตุกนี่
มาเด้อพี่น้อง
ฮะ จะไปให้ชิดแต่ป้ไปสองนั่น ฮะ อย่าไปเอ็ดป้อ มึงอามจะพาไปร้านอาแม่มันก็พอมันกันนั่น
เออ
นี่มากินข้าวก้อนนี่กับซีดนี่
เป็นลูกชายพี่น้อง
มากินข้าวกันกับซีดนี่
อืม
เข้ามาหอนแล้ว เข้ามาหอนแล้ว เอามันจะพาไปเพื่อก็มีไปร้านอาแม่มันก็พอมันนะ
อืม
เฮ้ยเป็นง่วนเขาชวนไปเพื่อก็ไม่รู้จักก็อยากไปห้าก็ไม่รู้จัก
นั่น เออ แล้วเขาก็ไปขา
มันเป็นง่วนนี่ มันจะชวนไปไปซองแล้วมันจะไปร้านอาแม่ก็พ่อมัน
อืม สิไปแล้วนี่
นี่ไปก็ไปไอ้ตันไปแล้วไปร้านเอาติดรอบกันนี้ ไอ้ตันก็ไปแล้ว
อืม
ไปมาแล้วมาแวเด้อ
อืม
อีจงไว้ที่แต่ดอก มาแต่พาลูบ้าหม้อกับจงยิ้มอยู่แล้ว
ไข่ไข่อ้ายนะ
ตายจาก อืม
มาเลยพี่น้องกินข้าว ลาบซีนกับต้ม นะจ๊ะ
มีบ่ได้ไปชี้ข่าวด้วยพาลูกไป
เอาคือว่าเราเป็นเรื่องงัวบ่
ไป
พ่อแม่ขับงาม
หืม
ครับพ่อแม่ขับงาม
ไปเลี้ยงหมู
เนื้อหมู เอาเกี่ยวขาแล้วแหละเอาคือว่าเขาเกี่ยวเข่าบ่แม่นบ่อยู่เฮ็ดนาบ่แม่นติ
บ่
เอาแล้วไผสานะ
ไป กันไปติดรอบนั่น
เออ
มันก็สิขึ้นมาคือกันแหละ สั่นเป็นรัดเอา
ขึ้นมาแนวใดเฮ็ดแนวใด
ต่อบัตรเลย
เออ
ขึ้นมาแล้วนี่แม่นบ่ขึ้นมาหางานใหม่บ่รู้แล้วได้ขอไป
สองสาวก็จักไปทางใดพี่น้อง
อยากกินตำบักหุ่งกับแบบมาตำ
ไม่ใส่
จะพูดแค่
<laughs>
เวียนมาใหม่แต่ก็ตำมาด้วยให้มันตำใหม่
แล้วจังไป
ให้ไปตำกินกัน
อืม ฝนน่ะก็ตกพี่น้องเนี่ยว่าฝนสิตกเนาะมื้อนี้น่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อเขาอยากยอกข่าวเราไปยัง
มันจักโมงสิบเอ็ดโมงอืม
สิบเอ็ดโมง มันก็มีคนบ่
มันบ่ได้มีคนทางนี้ฝนตก ไปกินแล้วไปกับมือ
เขามาจะเศร้าแล้วคนกับเขาย่อไปหมดเลย
อืม ไปกินไปกับมือ
มันง่วงไปขายช่องตู่ซ้ำสร้าง
สองผู้
อืม
มันงัวดับนี่อยู่ในกกกันมือบ้านนี่นะ
อืมกับงูเทิกช่องเทิก
ปัง
บ่แล้ว ให้แต่งูถือ
ตัวเท่าไหร่ฮะ
สิบสี่บางใหญ่ๆนั่น
ตัวดำนะ
เขาสร้างนั่น
ปา
สีแดงดำมุมๆนะ
คอยขายนะซองหาคุณได้ปีนะคอยขายนั่น
อืมตัวพี่ สีมันมาได้ขึ้นถึงของเขาย่อเขาแล้วโดนมาลังเรียน
อืม อืมน้องกันบ่มีคนกันนะเฮ้ย
เขาย่อแต่เจ้าในบ้านในพามแล้ว
อืม
ไม่เห็นบ่มีคนมาหักมีคนแหกโต๊ะเลย มันสิปิวได้ใช้เป็นมั้ย
ก็เดี๋ยวเขาไปตั้งอยู่ในเฮือนคุณดอก
บ้านก่อนเอาเขาเงินไปได้
เอา พระรามอีกแล้ว
เขาบอกผมบุญเขาเงินได้
อืม อ่ะชิมพี่น้อง
หน่อยนักเด้ของบุญเขาเงิน
แล้วผูก
เห็นแต่ลาวเขาแจงเขาในเงิน
อืม มาข่าวในเฮือนบัตรก่อนนะ
เป็นแบบ
ในข่าวในเฮือนก็ได้ตั้งนอกเฮือนก็ได้
บ้านเคยว่าเขากองบุญเขาในเงินบ่ได้ ว่าเอาเขา กองบุญเขาเงินมันมาเอาบ่ได้
อีกแล้ว
เอาไว้นอกเงิน แต่ว่าในใจเขาก็เลยเอาเขาเงินเลย นอกจากบุญ บ้านและเฮ็ดบุญ
ในเฮือม
บุญบ้านเจ้าของจะเอาไว้ในเงินท่านบุญแจกไว้ไว้
คนน่ะกระตกพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละเขาก็บ่เข้าใจเขา นั่นแหละตู้เขามาเต้นเลยนะเขามากะในตู้เขาสิเต้นหมดแรง
อืม แล้วเฮ็ดลำวงบ่
แล้วเปิดเต้นนี่แล้วไปเต้น
อืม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 บ่ <laughs> งานเจ
ตีเลยเต้นทั้งเขา
อืม งานเจเนาะ ตะกี้ว่าสิให้ไอ้อาบ มาตัดข้าวให้ แต่เพราะว่าเพิ่นว่างมื้อนี้มื้ออื่นน่ะบ่ว่าง แต่เออย้านฝนตกแล้วก็เลยย่า ไร่ละสามร้อย ก็จ้างอยู่
มันก็พ่อแต่ว่าแต่รู้ว่าพ่อพ่อพอรถเกี่ยวเกี่ยวเป็นหมากรถไล่ละเจ็ดร้อยเผื่อบ่จัก
อืม
บ่จัก ไล่หนึ่งจะมันทำได้บ่บ่จักฉันมันแฮกตาแต่ว่ามันลายอันนี้ลายหนึ่ง
สี่สิบเมตร
สี่สิบคูณสี่สิบ
อืม
จักแล้วเขาบ่จัก
สี่สิบมันก็เท่าได้นี่ ซ้ำมัน ประมาณมันสิจ้างตัดเอาสิบ่ขายกูบ่
จักแล้ว
คันว่าไร่ละสามร้อย
ข้อยก็บ่ค่อยจัก
ข้าวน่ะเริ่มอยากล่มแล้วมันล้ม ล้มแฮงลีลอ มันเริ่มล่มแล้ว ตัดกา ตายจากกระดาษซองเกลือกาบ่ได้เป็นตาเอาเบิดซอง
พอบุญบ้านก็ของบุญของเงินเขาว่า มัน เนี่ยผู้ตายมันมาเอาของบุญบ่ได้
อืม
เอาเงินบ่ได้
ขนมไทยนะพี่น้องชนเผ่าไทย พัดว่าเอาพี่ลงป่าผัด ยามมื้อแลงผัดอัน ใต้เทียนเอาข้าวให้พี่กินได้
อ๋อคุณจักมือวะ
สามมื้อพี่น้องตายไว้อยู่หน้าบ้านเออ แต่ไม่ขอผัดก็ลงวัดแล้วก็แล้วสามมื้อ ก็ลงวัดอันนี้
ลงวัดกับลงคือกันกับพระเวทลงวัด
เออ ตอนนี้ผัด ใต้กินอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง
เอามาเลยไปเสื้อสองคน
จักคำว่าเหนียวบ่
มาเลยพันลก
อืม
เรียนอยู่ร้องนำไปเรื่องนี้บอก
อืมคนอยู่ในนี่แล้วบ่กล้ามาบ่ อืม แต่ซีแบบสิลงมาพี่น้องปะ กินข้าวเช้าจ้าเขายกมาให้กินกับที่เลยจ้าพี่น้องจากคลิปหน้าแล้วกันพี่น้อง <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ยกมาให้กินกับที่เลยจ้า